สวัสดีครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับผม สวัสดี19ท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจผมสวัสดีน้องเดียสวัสดีครับสวัสดีคุณแฮปปี้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เอาควาญเดียอยู่ไหนนี่กล้วยหอม อยู่กทมครับผม สวัสดีครับควาญเดียสวัสดีครับคุณอีสานสวัสดีครับผม สวัสดีคุณทาทานะครับ เดียรีบกลับมาชื่อนะครับผม ชัดเจนครับผม ชื่อร้องไห้แล้วครับคิดถึงเหมือนกันครับ เป็นไงเดีย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ก็ เหมือนที่คาดการณ์นะครับผม ยังไม่ออกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวไง ออกไปนะ ครับ สวัสดีนะเดียสวัสดีครับ ชื่นร้องทุกเย็นเลยเวลาเขาพากันเดินใช่ครับผมขอเป็น ช้างที่ ขาด อะไรขาดครอบครัวไม่ได้หรือว่าขาดเพื่อนไม่ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ เมื่อเราจะกลับซุ้มเขียวครับน่าจะ จากที่ผมคาดการณ์นะครับผมน่าจะวันจันทร์นะครับผมพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันจันทร์เช้าน่าจะกลับนะครับ ผมก็คิดถึงนะครับผม มีแม่ เดียอย่าทิ้งชื่นนะอยากให้เดียรีบกลับมานะครับผมก็ได้ส่งไปในกลุ่ม ของ Elephant Thailand แล้วนะครับผมว่า ผมต้องกักตัว 14 วันใช่ไหมครับผมก็แนะนำโอเคครับเดี๋ยวผมกลับวันนู้นวันนี้นะก็ ผมได้บอกแล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าจะมาเฉยๆนะครับ น้องเดียสบายใจ ขึ้นหรือยังเป็นกำลังใจให้นะเป็นไงบ้างเดียโอ้ หนักกว่าเดิมนะครับ หนักกว่าเดิมนะครับผมไม่มีอะไรครับผม ผมก็เองนะครับเซฟเองไม่เคยออกไปไหนนะครับ อ๋อยังไม่เด้งขึ้นมา โอ้ย อย่าคิดมากนะครับผม มันไม่ดีขึ้นนะครับผมอาจจะหนักกว่าเก่าอยู่เดี๋ยวสู้ๆขอบคุณครับ FC คิดถึงอยู่แล้วเด้อ ครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมพยายามแล้วครับผมพยายามถึงที่สุดแล้ว ผมมานี่หอบกระเป๋านี่ผมเก็บเสื้อผ้ามานี่ผมบอกลูกผมเลยครับว่า อะละพ่อจะเอาแม่จูกลับมาให้ได้ลูกแต่ ครับขนาดกินข้าวแล้วครับผมยังไม่ได้กินด้วยกันเลยครับนอนก็ไม่ได้นอนด้วยกันนะครับผมคิดดู ไม่รู้ว่า ผมจะยื้อไว้ต่อไปมัน ไม่มีประโยชน์แล้วครับผม ถามว่ารักไหมผมรักแล้วครับ นี่ต้องเดินต่อไปครับขอบคุณครับผม นี่นะครับผมมีแม่ FC เลยบางครั้งนะผมได้มา ไลฟ์สดมีแม่ FC เข้ามา คอมเมนต์หรือว่าให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ทั้งที่ผมก็ไม่ใช่ ญาติอะไรเลยนะครับผมไม่ใช่ญาติสนิทหรือว่าอะไรนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับไม่ว่าท่านจะมาคอมเมนต์ใน Facebook หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube นะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะครับผม แล้วผมก็เลยคิดไปคิดมาครับผม ถ้าผมยื้อเขาไว้ต่อไปนี่ เขาไม่ไปวันนี้นะสักวันเขาก็ต้องไปเหมือนเดิมครับผมว่านะ กลับบ้านเราลูก กลับบ้าน ผมก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม ถ้าไม่ไหวชาลูก กลับสุรินทร์ครับ สู้ๆกับส้มเขียวของเราเถอะครับใช่ครับผมอย่างน้อยผมก็ยังมีงานทำนะครับผมยังมีงานทำผมยังมีลูก มีตามียายมีครอบครัวของผมอยู่นะครับผมถ้าผมมาจมปลักอะไร ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผม ยอมแพ้เร็วขนาดนั้นแหละครับ ในเมื่อเขาไม่รักแล้วครับผมก็เขาบอกว่าเขาไม่รักแล้วผม ขนาดตอนนี้นะครับผมเขาเลิกงาน5 โมงนะครับผม เขายังไม่กลับมาเลยครับ เขาบอกว่าเขาจะกินส้มตำอยู่ห้องเพื่อน ผมก็เอ้า โอ้ ผมจะบอกจะได้หรือพี่ดอก ใช่ครับผม ถ้าควาญเดียได้อ่านคอมเมนต์ไหนต้องขอโทษด้วยนะครับผมต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ น่าจะวันจันทร์เช้า ถามว่ารักไหม มันต้องรักอยู่แล้วแหละครับ7 ปีแล้ว อยู่ด้วยกันมา7 ปีนะครับผม แต่ผมไม่โทษเขาแล้วครับผมขอโทษตัวเองดีกว่า ครับผมยอมรับผิดเพียงคนเดียวดีกว่าครับ ผมก็ไม่รู้ เห็นคนอยู่แบบแถวบ้านนะครับผมแบบ เมียทิ้งเมียเลิกอะไรประมาณนี้นะครับผมเห็นเขาแบบ กินเหล้าสำเร็จทีมอนะครับผมคิดในใจว่า มาซ้ำนี่เพิ่นบ่มือเจ้านี่บ่มีอันนั้นนะครับผมจนมาเจอกับตัวเองผมไม่คิดว่าจะ มาเจอกับตัวเองนะครับผมเชื่อจริงๆนะครับผม คนเรา ถ้าตั้งหลักได้เร็วก็โอเคนะครับผมแต่สำคัญนะครับผมมัน กลับบ้านแล้วชื่นกับลูกชายรออยู่รักตัวเองน้อง ครับผม ชื่นใจรออยู่นะครับคิดถึงเหมือนกันนะครับผม อยู่บ้านเราอย่างน้อยก็ ไม่ต้อง มาเจออะไรแบบนี้นะครับผมนี่อยู่แต่ในห้อง ยังมีบ้านผมยังมีงานทำนะครับผมพี่เสือพี่สิงห์ยังไม่ทอดทิ้งผม ผมก็เห็นใจพี่แกนะครับผมต้องเห็นใจควานช้างด้วยกันด้วยที่ต้องมาดูแลแทนผมทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเขาเลยนะครับผม ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ ผมยังมีลูกใช่ ผมยังมีลูกผมยังมีครอบครัวของผมอยู่ ครับผมถ้าเขาเป็นคู่บุญคู่วาสนากับเราสักวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมานะ แต่จะให้ว่าผมลืมวันนี้เลยลืมไม่ได้หรอกครับ กลับบ้านเถอะเดีย ว่าความทุกคนเขาเต็มจะช่วยครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับ เป็นกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ชื่นเราอยู่นะเดียขอบคุณคุณแม่สังเวียนครับ ผมรักนะครับผมรักซุ้มราคาเขียวผมรักชื่นใจนะครับผม คนเราถ้ามันมาอยู่ร่วมกันแล้วนะครับ รู้สึกว่ามัน ผมรักนะครับ จริงๆนะครับผม ถ้าผมไม่มาเลี้ยงอยู่ที่ซุ้มราคาเขียวเลี้ยงช้างที่ซุ้มราคาเขียวไม่ได้เลี้ยงชื่นใจนะครับผมไลฟ์สดไปก็ไม่มีใครดูนะครับ ไม่มีแม่ FC เข้ามาเป็นกำลังใจแบบนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ร้องน้องผมไม่ร้องนะครับผม ขอบคุณครับ โอ้ยพี่น้องไหม เซ็งกับชีวิตได้ก่อน แต่ก่อนผมไป ก่อนที่ผมจะไปเลี้ยงช้างในสวนกาเขียวนะครับ ผมก็อยู่ห้องนี้เลยครับผมก็อยู่ร่วมสร้างด้วยกันมาเลยนะครับผมร่วม จากที่ไม่มีอะไรสักบาทนะครับผม มายืมเงิน แม่กับพ่อแล้วก็พี่นะครับผมยืมมาเพื่อมัดจำค่าห้องนี้เลยครับผมจำได้ แล้วก็เริ่มทำงานนะครับผมทำงานเดือนสองเดือนแรกนี่ไม่มีเงินเก็บสักบาทนะครับผมกว่าจะตั้งหลักได้นะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับสองคน สู้มานะครับผมไม่จี คิดแบบว่า ตังในบัญชีก็ไม่เหลือนะครับผมสู้ เพื่อ บอกกันนะครับผมบอกให้กำลังใจกันเสมอนะครับแต่ก่อนว่า เราจะอดไปเป็นไรแต่อย่าให้ลูกอดเด้อก็บอกตลอดนะครับ แต่ถ้าผมกลับไปรอบนี้นะครับ จะไม่มีอีกแล้ว ผมจะต้องเข้มแข็งกว่านี้ครับ ผมจะต้องเข้มแข็ง ผม ถึงจะทำไปก็มันไม่มีประโยชน์ครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่านไม่ทัน โอ้ หมดแล้วครับผมไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วครับ ไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วผมต้องเดินต่อไปครับผม ผมจะไม่อ่อนแอ ให้ลูกผมเห็นผมจะไม่อ่อนแอให้คนอื่นเห็น จะเป็นไลฟ์สุดท้ายนะครับผมที่ผมพูดเรื่องนี้ครับผมจำคำผมไว้เลยครับแม่ FC ครับผมขอบคุณทุกๆท่านเลยนะ เป็นไลฟ์สุดท้ายที่ผมมาพูดเรื่องนี้ครับผมแม่ FC อาจจะหดหู่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของควาญเดียควาญเดียจะออกมาพูดทำไม ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเล่าให้ใครฟังผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายให้ใครฟังครับผม เป็นไลฟ์สุดท้ายแล้วครับผมที่ผมพูดเรื่องนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม300กว่าท่านนะครับผมขอบคุณมากๆ ผม ยอมรับผิดครับผมไม่โทษเขานะครับผมโทษตัวเองครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมอย่างน้อยก็ทำให้ผมได้มาอ่านคอมเมนต์ได้มาพูดคุยกับแม่ FC นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ